อ่ะ ครับผมพอถ่ายเต็มมาปั๊บเนี่ย
พอถ่ายเต็มมาแล้วก็มาเคาะ
มาเคาะสนิมนะครับ
ครับมาเคาะใกล้ที่ซุ้มนี่แหละ
ไล่แข็งอยู่ที่ซุ้ม
ครับ
ครับผมแล้วก็ ติดมัดจำให้กินค่าน้ำก็พอกินค่าน้ำแล้วก็มาเอาง่ายๆคือมาฝึกอยู่ที่ซุ้มฝึกอยู่ที่บ้านเราเลยประมาณนั้น
ฝึกที่ซุ้มเลยครับ ใช่ครับ
แล้วนึกยังไงพี่
ใช่ครับ
ไปหารกล้าท้าเจอแชมป์เลยอ่ะ ฮะ
เราไม่ได้ท้าพี่ไม่ได้ท้าเปรียบเจอกันครับเปรียบได้คู่ก็เลยต้องชนตอนแรกชนแค่สามแสนเองพี่ขวัญผมก็
ครับผม อ่า
ดูเขาแล้วโอ้โหเขาชนะล้านมาแล้วเรามาชนสามแสนก็เกรงใจคู่ต่อสู้เขาก็ขยับให้เขาอีกสองแสน
ครับพี่ จริง อ่าครับพี่
ก็เป็นชนข้างละห้าแสนครับพี่
อ๋อจริงนะผมผมผมยอมรับใจพี่ยุนะอันนี้ผมพูดผมพูดแบบเป็นกลางผมไม่ได้พูดอวยกันเองนะคือถ้าเกิดเป็นคนอื่นเนี่ยนะครับไก่เนี่ยเรารู้ว่าเราเจอแชมป์อ่ะยังไงแชมป์ก็ต้องเป็นต่ออันนี้เราพูดกันตรงๆนะบางคนก็คือ
เออก็เข้าใจเขา พี่ถูกครับ
ตีแล้วก็เอาง่ายคือแล้วก็เดี๋ยวเก็บเงินไว้เล่นนอกนะครับหรือว่าเก็บเงินไว้รองแต่พี่ยุนี่ก็คือ
เก็บ
ด้วยความที่เขาเป็นแชมป์เราก็ตีให้เท่ากับที่เขาเคยตีมาประมาณนั้น
ให้ ใช่ให้สมศักดิ์ศรีเขาหน่อยพี่มันเขาไม่พอเล่นอยู่แล้วแหละสามแสนเนี่ยตีค่าละสามแสนเนี่ยเขาไม่พอเล่นอยู่แล้วแหละ
อ่าครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ก็ผมเองแหละโทรหาโปรโมเตอร์เนี่ยผมบอกเฮ้ยพี่เพิ่มให้เขาอีกสองแสนเดี๋ยวผมไปหามาเล่นเอา
คือก็เพิ่มให้เขาไปครับผมโอ้โหขอบคุณพี่ยุมากเลย
ใช่ครับจะได้เล่นดูสมศักดิ์ศรีเขาหน่อย <laughs> ราคาจริงพี่ผมตัวราคาจริงครับ
ครับผม อ่า พอเราชนได้คู่แล้วเนี่ยนะครับผมต้องถามพี่การนิดนึงวันที่ไปเปรียบเนี่ยนะครับอ่าใครชอบใครอะไรยังไงพี่ยุ
เดี๋ยวผมไม่ได้ไปนะพี่ผมให้ลูกน้องไปแต่ก็ต่างคนต่างชอบอะครับต่างคนต่างชอบไก่มันลอยโตเขาก็หาคู่ยาก
ครับ ต่างคนต่างชอบ ครับ
ส่วนเราก็เราก็มองชอบลูกน้องก็ชอบชอบก็ต้องชนชอบก็ชน
เอาง่ายๆคือคนของเราไปจับปั๊บก็คือบอกชอบเลยถูกต้องไหม
ชอบชอบ
ชอบก็ชนเลยนะครับก็ทาตอเลย
ใช่
ตอนนั้นเอาเริ่มแรกก่อน ตอนยังไม่มีเหตุการณ์ตอหักก่อนก็คือตอนได้คู่ปั๊บเนี่ยนะครับกำหนดทาเขาเรียกว่ากำหนดพันตอกันฝั่งละกี่รอบอะไรยังไง
ครับ คือคู่ต่อสู้เนี่ยเขาตั้งต่อสองข้างครับพี่แต่ก็ไม่ได้ยาวครับก็พันเจ็ดรอบเขาเชิงพันเจ็ดรอบเราหกรอบ
ครับ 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 ครับผม
ต่อเราก็ แต่ตอนเราเป็นไก่ตอเล็กอะครับไก่มันแต่งตอของมันเองเหมือนมันยืนน้ำมาตอนหนุ่มมันลงพื้นหน่อย
ครับ อ่าครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไก่มันก็แต่งตอตอเล็ก
ครับ
ก็หกรอบแหลมหกรอบแต่ไก่เนี่ยพูดไว้ก่อนคือไก่เราได้คู่ไว้เกือบเป็นเดือนแล้วนะครับติดมัดจำไว้ได้คู่กันสามอาทิตย์แล้วนะพี่ขวัญนะ
หกรอบ ครับ ครับสามอาทิตย์ประมาณสามอาทิตย์พี่
สามอาทิตย์เสร็จแล้วก็แต้มต่อหกรอบ
ครับ
เราต่อจริงหกรอบเสร็จแล้วคู่ต่อสู้เจ็ดรอบก็กลับมา
ครับ เตะนวม
เราก็มาเตะเป้าเตะนวม
ครับ
ต่อหักครึ่งสองสองข้างเลยพี่
หักครึ่งเลยเหรอ
หักครึ่งพี่มันหักครึ่งสองข้างเลยครับ
โอ้ยพี่แล้วหักครึ่งสอง
มันเล็กมันเล็ก
แล้วไก่มันมีอาการอะไรบ้างไหม
ล็อกไม่รู้จะล็อกยังไง มันก็เราก็มองดูว่า เจ็บไหมเหรอ
อืมอืม
เราก็มันก็พูดไม่ได้นะพี่นะเราก็เช็คเราก็เฝ้าดูมันก็น่าจะมันก็เราก็ให้ว่า
ครับ มันก็น่าเจ็บแหละพูดตรงๆอ่ะ
อ่ามันก็ก็ต้องมีบ้างแหละ
ครับ พอ
เสร็จแล้วมันก็หักเราก็จะเราก็เลยแต่งตั้งต่อเลยครับ
อ๋อโอเคพอตอหักปั๊บเราก็เลยเอาตอที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับตอตั้งเนี่ยก็คือส่งให้กับทางคู่ชนดู
ใช่ผมให้โปรโมเตอร์ดูให้
ส่งให้กับ โปรโมเตอร์ดู
ให้ ให้คู่ชนดูว่าเราอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มาชนได้ไหมถ้าไม่ชนไม่ได้เราก็จะให้กินค่ามาจำ
ครับ อืม
คู่ต่อสู้เขาก็อยากชนนะครับเราก็
ครับ
แหมเราไก่ได้คู่เราก็มองดูเฝ้าดูอาการจนอาทิตย์สุดท้ายครับอาทิตย์จะชนนี่แหละ
ครับ ครับ
เราก็ลองตั้งดูเตะดูอ่ะมันก็พอได้แล้วก็
ก็พอได้นะ
คุยต่อกันใหม่ครับเราก็เป็นต่อตั้งเขาก็ต่อตั้งคนละเจ็ดรอบครับพี่สรุปที่คนละเจ็ดรอบคำเอาไม่มีไม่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 พันใหม่
ครับ ครับผม สรุปคนจะเจ็ดรอบ อ๋อใช้คำต่อเอานะใช้คำเอา
คำเอาครับ
ครับผมไม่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 
พันใหม่ไม่ไหวครับของเรามันเจ็บเดี๋ยวเรากลัวเจ็บต่อ
ครับผม ครับผมไม่ต้องพันหมายอ่าไม่ต้องไม่ต้องพันหมายทุกยกก็ใช้คำเอานะครับ
คำเอาครับ
พิยุแล้วพอโอเคเรื่องต่อเนี่ยจบแล้ว นะครับคราวนี้ไก่เนี่ยพอผมต้องถามงี้มันมีปัญหา มาเตะเป้าตอนแรกมันสมบูรณ์ นะครับ ก็คือสมบูรณ์เนี่ยเตะจนตอหักเนี่ยพอตอหักเนี่ยนะครับความสมบูรณ์ตอนนี้มากน้อยขนาดไหน
อืมก็มองสมบูรณ์พร้อมชนครับพี่
บองสมบูรณ์พร้อมชนนะครับ
พร้อมชนครับ
อ่าฮะ ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดยืนยันตอนนี้ก็คือโอเคพรุ่งนี้พร้อมแน่นอนเจอกันที่สนามแน่นอน
พรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับ
ครับผม พี่ผมอยากจะถามนิดนึงคือพอคุยกันมาแล้วเนี่ย มันเป็นน้องเจ้าพิกโกโลเนี่ยนะครับสไตล์การชนนะพี่เอาคร่าวๆพอเป็นน้ำจิ้ม นะครับ
อืมก็
มันชนประมาณไหน
พิโกโลเลยครับก็คล้ายๆพิโกโลเลยครับแต่เขาจะเป็นไก่ลอยโตพี่ไก่โลสามสามโลสองเนี่ยเขาก็จะอุ้ยอ้ายหน่อยจะไม่คล่องจะไม่อะไรเหมือนไก่สองโลหกสองโลเจ็ดจะไม่พิ้วขนาดนั้นหรอกครับ
ถอด อ่า ครับ ครับอ่าใช่